ออกข้างเดียวอีกแล้วนะ มันเป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหม เฮ้ย ข้างเดียวจริง part ที่แล้วก็ดังข้างเดียวแป๊บนึงนะครับ โอเคสองข้างละ คือหูฟังแปลกๆฮะ ต้องขยับนิดนึง ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Ino ใน part ที่ 2 ครับ เราก็จะมาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อกันต่อ มุกนี้บอกให้เลิกเล่นตั้งแต่ part ที่แล้วไง โอเค ติด เปิดไม่ได้ อ้าว เฮ้ย ใครมาช่วยเรา เสียงอะไรอะ่ะ ท่อลมมันเปิดออก เอาแล้วมีใครส่งกระดาษมา มีเอกสารอยู่ที่พื้นด้วย ควรจะอ่านไหม ขนาดนี้ละ เขาอ่านว่าอะไรครับ ดีหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่คำว่าดี โอ้ มีปลดล็อกประตูให้ด้วย ไม่เอา คือถ้าผมพูดอย่างนี้ไปปุ๊บ ก็จะมีน้องมาคอมเมนต์ว่า พี่มันไม่ได้อ่านว่าดี มันอ่านว่าตาย แปลว่าตายอะไรอย่างนี้ คือผมรู้ครับ ผมแค่ทำเป็นไม่รู้โถเอ้ย บางอย่างก็รู้อยู่แล้วนะ มีรูกุญแจครับ เพียงแค่เลือดเท่านั้นที่จะชำระล้างดวงวิญญาณให้บริสุทธิ์ได้ หมายความว่ายังไงนะ เลือดเหรอ แล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมว่ามันแปลกๆนะ มัน โอ้โห นี่ผีแท้ ผีเทียมไม่ใช่ละ ต้องรอมันผ่านไป วิ่ง เอ้า ไม่ทันเหรอ ตายเฉย คือทำไมไม่ทันอ่ะ ผมคิดว่ามันต้องทัน หรือว่ามันดันกล่องได้หว่า อันนี้ก็ต้องลองดู เมื่อกี้ผมแค่ให้มันรอมันหันหลังแล้วผมวิ่งผ่านไปนี่ไม่ทัน อะไรฟะ ตายเฉยเลย เอาใหม่ แต่รู้สึกว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ในโลกจริงแล้วนะ เหมือนกับเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ต้องหาอะไรบางอย่าง มาเป็นสะพานแน่ๆ อันนี้ผลักได้ไหม ไม่ได้นี่ อันนี้อ่ะ แล้วนี่อ่ะ ไม่ได้ ให้ทำไงอ่ะ เฮ้ย ไป อ่ะ มันไม่ทันอ่ะ ทำยังไงก็ไม่ได้อ่ะ คือเร็วสุดแล้วนะ เอ๊ะ อันนี้คือให้วิ่งผ่านไปจริงเหรอ ผมว่ามันไม่ทันนะ เริ่มหัวร้อนแล้วนะ อย่าทำให้ข้าหัวร้อน เพราะถ้าข้าหัวร้อน และข้าจะหัวร้อน เอาเลย เพราะถ้าข้าหัวร้อนแล้วข้าจะเลิกเล่นต่างหากล่ะ ไม่ไหวแล้วนะเว้ย ยังไงดีอะลองเดินผ่านปุ๊บวิ่ง อ้าวได้แล้ว เย้โหอันนี้เร็วมากอะฮึบ ได้ อันแน่ เรียบร้อย ผ่านแล้ว ไม่เอาแล้วนะ อะไรเนี่ย อย่าล่วงมานะ แก และก็ฉัน พวกเราน่ะ ก็ไม่ต่างกันหรอกใช่ไหมล่ะ หมายความว่ายังไง แก สุดท้ายแกก็ต้องจบลงเหมือนกับฉัน เอ้า เฮ้ย และกลายเป็น ตัวละครเราเฉย นั่นไม่ใช่ความผิดของฉันนะ มันไม่ใช่ความผิดของฉันน่ะ อะไรวะ เฮ้ย เอาตกใจในตัวนี้วิ่งลงขึ้นลงขึ้นอยู่วิ่งโคตรเร็วเลย ไป เฮ้ย วิ่งตามเลย ตกใจ อู้หนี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  save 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 รอดได้แล้ว ผ่านจุดหัวร้อนมาได้ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สุดยอด คือตัวละครเรามันเกี่ยวข้องกับอะไรกับตัวละครนั้นน่ะ เป็นเพื่อนกันเหรอ แล้วทำไมมันถึงแค้นเราขนาดนั้น เราทำให้มันโดนรถชน หรือว่ายังไง ไม่แน่ใจครับ เราต้องเล่นต่อไปเพื่อหาคำตอบจากจุดนี้ ไปขวา ไม่เอาจุดหัวร้อนแล้วนะ ร้อนมากกว่าจะผ่านเนี่ย ตายแล้วตายอีก อะไรเนี่ย มีเลือดครับ ฉลับลื่นไปกระโดดไม่ได้ เข้าไป มีความอ้อม โอ้โห มีศพมากมายที่เคยใช้ในเกมนี้นะครับ เอามาประดับฉาก แล้วก็เอามา เฮ้ยเฮ้ยอะไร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  อันไหนแตก เฮ้ย มาแล้ว สะดุ้งเลย แม่งเอ้ย เก็บของ มีบางอย่างอยู่ที่พื้น มีด มีดเหรอ อ๋อ มีดทำครัวครับ มีคมมีดที่ตัดได้ดี ตัดได้ดี เอามาเฉือนตัวเองแน่เลย เพราะว่ามันต้องใช้มีดที่ประตูนี้ครับ ใช้เลือดที่ประตูนี้ดิ โอ้ เป็น episode ที่น่ากลัวกว่าอันอื่นๆเลยนะ เหมือนกับว่า เราอยู่ในโลกที่เราไม่รู้จักอะครับ ทุกอย่างที่มันดูบ้าคลั่ง แล้วก็มีตัวมาไล่ฆ่าเราตอนนี้ ล็อก มันเขียนว่ามีเพียงแค่เลือดเท่านั้นที่จะสามารถชำระล้างดวงวิญญาณที่ไม่บริสุทธิ์ หมายความว่ายังไงนะ ต้องใช้มีดอะ ใช้ยังไงอะ เลือด หรือว่าต้องเอาไปตัดศพพวกนั้น โอ้โห ต้องกลับไปเหรอ ไม่เอานะ ติด เอ้า มีดมีแล้วนี่ มันจะเอามีดไปใช้ที่ไหนอะ เอามีดไปกรีดตัวเองเหรอ ห้องนั้นนะนะ เฮ้ย จริงดิ ไม่จริงใช่ไหม ล้อเล่นใช่ไหม ก็นึกว่าเอามีดมากรีดแขนตัวเองเฉยๆแล้วจะเปิดประตูได้อะไร อันนั้นคือที่ผมคิด แต่ตอนนี้คือ ไม่ใช่เว้ย ต้องเอามีดไปกรีดตัวเอง แน่เลย ชัดเจนมาก ฉันสามารถใช้มีดในการที่จะตัดเชือกได้ ฉันควรที่จะใช้มีดไหม ตัดให้ตัวเอง What อ้าว มีบางอย่างอยู่ที่พื้น ได้เลือดโอ้ เมื่อกี้มีของขวัญอะไรกันด้วยก็ไม่รู้ครับอ่านไม่ทันละอะไรเนี่ยกล่องนี่คือ เอ้าอยู่ๆมามีกล่องผมมาอันนึง ไม่ได้ใช้ด้วย โอเค save ทุกการกระทำครับเพื่อความปลอดภัย จะได้เผื่อตายจะได้ไม่ต้องเริ่มไกลอ่านนะ เปิดประตูนี้ โอเคใช้ถุงเลือดนะครับ ใช่ไหม อะไรใครเขาใช้เลือดเปิดประตูกัน โอ้ มีหลายห้องเลยทีนี้ ซ้ายแล้วกัน ห้องแรกมีอะไร ห้องแรกไปโผล่ห้อง4งั้นเราเดินตรงแล้วกัน ห้องนี้ โผล่ข้างบนขอบคุณ งั้นเดินตรงแล้วกันนะไม่เอาละ เอาไม่ได้เหรอเขาวงกตปะเนี่ย เมื่อกี้ตัดภาพไม่เนียนเขาวงกตแน่ๆอ่ะนั่นไง ทางขวา เฮ้ย อะ ไปเรื่อยอ่ะจนกว่าจะตูจะออกไปได้ เมื่อกี้ขวาไปแล้วครับทางนี้ซ้ายได้ไหม ได้แล้วโอ้ มีโน้ตอยู่ด้วยไปอ่านโน้ตก่อนแล้วกันนะ ก่อนแต่ต้องอะไร มีกระดาษโน้ตอยู่บนโต๊ะควรจะอ่านไหมนี่เองก็ถามตลอดเลย กุญแจเขียนแปะอย่างนี้เลยเหรอ คำแรกไม่รู้ว่าคำว่าอะไรนะครับมันบังไว้ ฉันขอโทษจริงๆสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับไคเดะฉันรู้ว่านายน่ะมีความรู้สึกอย่างนั้นสำหรับกับเธอแต่ว่า มันคือสิ่งที่ฉันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อะไรวะแล้ว มันจะบอกว่าเราคือไอ้ผีนั่นเหรอ อะไรวะ งงไปใหญ่แล้วนะ ช่องลม เหมือนจะใช่อ่ะเหมือนจะสื่อว่าอย่างนั้นเลยอ่ะอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยแล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย อ้าว ก็ยังวนลูปอยู่ อันนี้คือห้องเดิมใช่ไหมเรามีกุญแจแล้ว แล้วก็มีคอมตรงนี้เครื่องนึง เครื่องวัดชีพจรอะไรอย่างงี้ปะ แล้วไงอะผมต้องไปไหนขึ้นบน ออกไม่ได้ด้วย ขวา เฮ้ย เอากุญแจไปไหนเนี่ย มีกุญแจ กุญแจที่ได้มาจากโน้ตกระดาษเมื่อกี้ The fuck ถ้าผมออกซ้ายนี่ จะโผล่ตรงนี้ เอ้า งั้นตรงไปแล้วกันนะ มันก็ยัง ห้องมันก็ยังเปลี่ยนเหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ย เรามี2รอยเลือดนี่หว่า งั้นห้องตรงกลางล่ะ หาห้องที่ยังไม่ได้ไปนะครับตอนนี้ ภารกิจของเราคืออย่างนั้น ซ้าย ห้องเดิม หมายความว่าอันที่ติดเลือดซ้ายคือห้องเดิมอันนี้ซ้ายอีกรอบ ไม่ได้ ยังไม่แวบใช่ไหมขวา ได้แล้วนั่นแหละ ขวา what อะไรคืออ๋อออกได้แล้วตกใจหมดแม่ง คือใช้กุญแจแล้วเปิดวนอยู่ที่เดิมนี่คืองงมาก chapter 5เอาว่ะ ขึ้น chapter ที่5แล้วทำไมทางมันอย่างนี้ล่ะ นี่มันทางลงนรกชัดๆ โอ้ย คุณเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของคุณหนักมากเหมือนกับว่า อารมณ์ของคุณเนี่ยกำลังโดนดึงดูดเข้าไปในหุบเหวอะไรอย่างนี้ เดินช้ามากครับนี่คือกดวิ่งแล้วนะได้เท่านี้ เกมนี้เป็นเกมที่มันไม่น่ากลัวนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกกดดันแปลกๆไงก็ไม่รู้ ข้างบนมันสีแดงตอนนี้มันสีดำอะ เริ่ม ดำดิ่ง คุณรู้สึกเหมือนกับว่าดวงวิญญาณของคุณอะกำลังจางหายไปเหมือนกับว่า คุณกำลังจะพบกับจุดจบในไม่ช้า จุดจบเหรอนั่นคืออะไรอะ รูเหรอ มันเหมือนถนนปะที่รถชนปะเนี่ยไม่เกี่ยวมั้ง มีรูอยู่ที่พื้น ฉันควรที่จะลงไปที่รูนี้ไหม ลงปะ เอาเลย หวัดดีพี่เจฟ The Killer น้องสาวพี่เจฟใช่ไหม หวัดดีเธอ เธอน่ะควรจะออกจากที่นี่ไปได้แล้วตอนนี้นะ ก็อยากออกแต่ เธอไม่เหมาะกับที่นี่หรอก คุณค่าของตัวเธอน่ะถูกตัดสินโดยตัวเธอเอง แล้วก็ออกไปเผชิญหน้ากับความจริงซะ ก้าวไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งด้วยตัวเธอเอง What แล้วงง ถึงตอนนี้สติของเราจะเลือนลางมากแต่ว่าร่างกายของเราก็ยังก้าวไปข้างหน้าต่อไป มันเหมือนกับว่ามีผีสองตัวเหรอเมื่อกี้มันเป็นตัวที่พูดดีกับเรามากเลยนะ อีกแล้วฮะ ดูที่ฉันสิ ร่างกายของฉัน ดวงตาของฉัน นี่แหละคือสิ่งที่เธอทำกับฉัน แต่ว่าถ้าหากฉันปล่อยให้ตัวฉันเนี่ยถูกครอบงำโดยความเกลียดชังแล้วก็ฉันก็คงแย่ไม่ต่างจากเธอหรอก ปลดปล่อยอดีตไปซะแล้วก้าวไปต่อ เฮ้ กระพริบตาปริบๆ ตอนนี้เรี่ยวแรงของคุณเกือบจะหมดไปแล้ว ร่างกายของคุณก็หายไปแล้วฮะ ตูเป็นอะไร ดวงวิญญาณเหรอ เอ้า ไม่เข้าใจเลยครับแล้วไปดูแล้วกันครับว่าอะไรตกอยู่ที่พื้นตัวเรานี่เจือจางมากอะ มีบางอย่างอยู่ที่พื้น ควรจะเอาไปไหม ต้องถามเลยเหรอ ได้สร้อยคอหัก นี่มัน สร้อยคอนี่มัน หัวฉัน เริ่มที่จะ จำอะไรบางอย่างได้แล้ว โอเครีบเฉลยอย่าปล่อยให้งงนาน เอ้า เฮ้ย เราไปเล่นเป็นเด็กหัวดำคนนั้นเหรอ แล้วเรียกฉันมาทำไมเหรอฮิตากิ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า จริงๆก็ไม่นะแต่ว่า มันก็ค่อนข้างสำคัญเลย อย่างน้อยก็สำหรับฉันนะ ฉันมีบางอย่างสำหรับเธอไคเดะ อ่ะนี่มันคือสร้อยคอนะ ฉันรู้ว่ามันก็ไม่ใช่ของมากมายอะไรหรอกนะแต่ว่าอยากให้เธอน่ะเก็บมันไว้มันคือของขวัญ ได้รับสร้อยคอ เดี๋ยวแล้วใครเด็กคือเด็กผมดำคนนี้เหรอ แล้วทำไมที่เราเล่นเป็นหัวแดงล่ะ ขอบใจมากนะฮิตากิ มันเป็นสร้อยคอที่สวยมากเลยเธอเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ ก็นั่นแหละ เพื่อนที่ดีด้วย <laughs> รุ่นพี่บอกเจ็บเหลือเกิน ตอนนี้ฉันจำได้แล้ว มันเป็นวันเดียวกับที่ตอนนั้นน่ะมันเกิดขึ้น เอ๊ะ อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน สวัสดี มีใครอยู่บ้างไหม เอ๊ะ โดนขังเหรอล็อกจากอีกด้านหนึ่ง ดูเหมือนว่าฉันจะโดนขังอยู่นะเนี่ย แล้ว ฉันมาอยู่นี่ได้ไง บางที เด็กสาวคนนั้น เธอชื่ออะไรกันแน่นะ อิโนะเหรอ หรือว่าจะเป็นอย่างนั้นกันแน่ อิโนะ มันเป็นโครงการทดลองบางอย่างแน่ๆเลย โดยจับไคเดะมา ซึ่งก็คือเด็กหัวดำคนนี้ แล้วไง เอา แล้วเงานั่นมัน ฉันแน่ใจว่าเจ้านั่นแหละที่พาไคเดะมาที่นี่ จะต้องระวังตัวหน่อยแล้วผู้ชายคนนั้นน่ะมีมีดด้วย ฮะแล้วตูอยู่ไหนอ๋อ แม่งสีดำจนมองไม่เห็นเลย นี่คือบันทึกของไคเดะ ทำไมมันอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ยควรจะอ่านไหม ฉันรู้ว่าฮิตากิน่ะรู้สึกยังไงกับฉัน และฉันต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ได้รู้สึกเหมือนกันสำหรับเรื่องนั้นกับเขา ฉันหวังว่าฉันจะเสแสร้งมันออกไปได้นะ เพราะว่าเขาน่ะเป็นคนที่ใจดีกับฉันมาก แต่ว่าฉันทำไม่ได้จริงๆ ฉันกลัวที่จะบอกเขา เขาน่ะเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของฉันเลย ฉันทำร้ายความรู้สึกของเขาไม่ได้ ก็คือเขารู้ว่า รุ่นพี่ของเราชอบนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ชอบรุ่นพี่เรา แต่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างนี้ครับ เธอไม่จำเป็นต้องบอกฉันหรอกนะคาเอเดะ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะตลอดเวลาน่ะ ฉันไม่โกรธหรือว่าอะไรอย่างนั้นหรอกนะ ฉันเข้าใจเธอ ฉันไม่บังคับให้ใครมาชอบฉันหรอกนะ มีเพียงแค่สิ่งเดียวที่ฉันต้องการในตอนนี้ ก็คือเห็นเธอปลอดภัย โอเคได้ save แล้วครับ รุ่นพี่เราหล่อมาก achievement unlock ด้วยแต่ว่าไม่เห็นในจอนะครับ Leave No Stone อ่านไม่ทัน ใครเดะ เอ๊ะอิโนะ นั่นคือเธอจริงๆด้วย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย คนอย่างเธอนี่มันไร้ค่าจริงๆ จะพูดก็พูดไปเถอะ ไม่มีความหมายหรอก ก็คือมันเหมือนเป็นร่างโคลนคนคนหนึ่งขึ้นมาใช่ปะ แล้วมันจะเอามาแทนที่ตัวจริงเหรอ อะไรอย่างงี้ปะไออีโนะเนี่ย ถึงพูดไป ฉันก็ไม่คิดจะโมโหหรือว่าโกรธแกหรอกนะ เพราะว่าฉันอดทนแกมามากแล้ว แกน่ะทำเหมือนกับฉันเป็นขยะ ตกใจจริงๆที่แกยังจำชื่อของฉันได้ด้วยนะเนี่ย แต่ว่ามันไม่สำคัญหรอก มันจะจบแล้ว เฮ้ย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  รุ่นพี่มาช่วยหน่อย โอ้ ไม่น่าทันนะ แต่หลายอย่างที่ยังไม่เข้าใจเลยครับ ตอนนี้คำถามในหัวผมเยอะมาก ใครเดะ ใครเดะ ได้โปรด ตื่นสิ ตอบฉันหน่อย อ้าว อิโนะ เธอทำอะไรเนี่ย เธอมาทำอะไรที่นี่ หรือว่าไอ้เงาคนที่ฉันเห็นเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อน ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ อ๋อ ท่าทางจะคิดออกแล้วสินะ หรือว่ามันเป็นเธอจริงๆ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะฮิตากิ ฉันเองก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้หรอกนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนายด้วยแล้วเนี่ย แต่ว่า อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันเป็นไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ถึงตาของนายแล้วที่ต้องตามใครเดะไป เฮ้ยมีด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 ตูมีดตูคุณได้รับมีดเปื้อนเลือด เอาอ่านไม่ทัน ฉันจะช่วยใครเดะตอนนี้เนี่ยเธอต้องการหมอ ฉันไม่ปล่อยให้นายช่วยเธอได้หรอกนะ แต่เราได้มีดนี่อ่ะเกิดอะไรขึ้น แสงมัน อะไรอ่ะเฮ้ยไม่นะ มา รุ่นพี่เอ้ยอุตส่าห์เดินไปเก็บมีดทันแบบงงๆนะเนี่ย อะไรอ่ะ เธอทำอะไรลงไป ฮิตากิ ทำไมเธอถึง อ้าว What ตอนนี้ฉันจำได้แล้ว ทุกอย่าง ชื่อของฉันคืออิโนะไคเดะ ใครบางคน มีใครบางคนพยายามจะฆ่าฉันแต่ว่า ฮิตากิ เขาช่วยฉันไว้ เขาแลกชีวิตของเขา เขาแลกด้วยชีวิตของเขาทำให้ฉันรอดมาได้ ฮิตากิ เธอทำเพื่อฉันเหรอเนี่ย ฉันเป็นหนี้บุญคุณเธอ แต่ว่า ฉันคงไม่มีทางตอบแทนหนี้บุญคุณที่ติดไว้กับเธอได้แล้วตอนนี้ ก็คือฮิตากิมันช่วยเรามาครับพามาที่โรงพยาบาลแล้วก็ มันตายด้วยใช่ไหมมันเรียกหมอแล้วมันตายอะไรอย่างงี้ป่ะ ฉันจะเข้มแข็งเพื่อเธอ สับสนไปหมดแล้วครับเอาแล้วกลายเป็นหัวแดงอีกรอบแล้ว นี่คือสิ่งที่เธอต้องการใช่ไหม ขอบคุณนะ What จบ เฮ้ เฮ้ งงแตกอ่ะ จบแล้วจริงดิ อยาก save เกมไหม save อ่ะ เอ๊ะ อะไรคือจบวะ และอี save ตอนท้ายคืออะไร ไอ save อันสุดท้ายนี่ปะ โหลดแล้วได้อะไรอ่ะ อ้าว โหลดเพื่อเริ่มเกมใหม่วัดแล้ว save ทำไมอ่ะ แล้วงงดิครับ แล้วตกลงผู้ชายไอ้ที่ขับรถชนเฉยๆนี่ คือใครวะ เฮ้ยมันไม่ได้โดนรถชนตายนี่มัน งงมากเลยครับ ถ้าอิโนะโดนฮิตากิฆ่าใช่ไหมและฉากรถชนตอนแรกคืออะไรวะ วันนี้นึกไม่ออกครับงงมากเลยคือมันเหมือนกับว่ามีเด็กสาวคนหนึ่ง โดนจับตัวไป ฆ่าทิ้ง ไม่ตายโดนมีดแทงครับไม่ตายแล้วก็ รุ่นพี่ของเราก็โผล่ไปช่วยใช่ไหม แล้วก็เกิดการแย่งมีดกันปึ๊บปั๊บรุ่นพี่พานี่ไปส่งโรงพยาบาลได้แต่ตัวเองตาย แล้วไงอะคายเดะมันรอดมาได้แต่ว่า แล้วโครงการอิโนะนี่คือมันเป็นการทดลองสักอย่างใช่ไหม คือไอ้โรงพยาบาลที่มันส่งนี่คือไอ้พวกทดลองซอมบี้นี่ขึ้นมาใช่ไหม แล้ว อาจารย์ลูเซียตัว L นี่มันเกี่ยวอะไรด้วยวะ งงมากเลยครับงงหนักมากอ่ะ ยังปะติดปะต่อเรื่องราวไม่ได้อ่ะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ นะฟัก ถ้าเกมจะงงได้ขนาดนี้นะครับ จีมากอ่ะ แล้วถ้าตอนนั้นผมเก็บมีดไม่ได้ผมอยากรู้แป๊บนึงขอย้อนกลับไปก่อน ถ้าหากตอนนี้ผมเก็บมีดไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น มันก็คงเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม ถ้าเดาว่างั้นนะ ลองดูนะ กดข้ามไป แท่ง แต่ว่าผมยังปฏิปต่อเรื่องราวไม่ได้จริงๆนะคืองงมากเลยอะ คือเหมือนกับว่ามันมีเนื้อเรื่องหลายอย่างแล้วมันไม่ได้ไปทางเดียวกันนะครับมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นหลายอย่าง โอเค มันจะมาใช่ไหม รอบนี้ผมปล่อยให้มันได้มีดไปอะลองดู game over ปะ ถ้า game over เฉยนี่คืองอนมากอะผิดหวังมาก ฉันจะไม่ปล่อยให้นายเนี่ยช่วยเธอได้หรอกนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะแสงเอื้อ อ๋อ ไม่ฉัน คิตากิ ทำไมนายถึงไม่ทิ้งเธอไปล่ะ นายเนี่ย เดี๋ยวนะ หรือว่าคราวที่แล้วผมไม่ทันวะ มันต้องเอามีดไปแล้วก็ มีบางอย่างไม่ถูกต้อง บางสิ่งบอกฉันว่าชื่อของฉันก็คือ อิโนะ เป็นไปไม่ได้นะชื่อของฉันคือคาเอเดะสิ ไม่ ฉันคืออิโนะจริงเหรอ อะไรวะ งั้นนั่นหมายความว่าคาเอเดะก็คือ ใช่ คาเอเดะก็คือ อะไรของมันวะ หวัดดีอิโนะ คุณหมอบอกว่าตอนนี้เนี่ยเธอโอเคแล้ว ตอนนี้เธอออกจากที่นี่ได้แล้ว เฮ้ย ค่ะ คุณลูเซีย ลูเซีย จบ บทสรุปที่แท้จริงนะครับเมื่อกี้ Achievement Unlock คิดอยู่นี่คือที่เงียบนี่คือคิดอยู่ ก็คือ มีเด็กสาวสองคนที่หน้าตาเหมือนกัน สรุปง่ายๆให้เข้าใจก็คือไอ้โรงพยาบาลร้างนี่เนี่ยมันทำโปรเจกต์อิโนะสร้างคนขึ้นมาครับ เป็นคนที่หน้าตาเหมือนไคเดะ แล้วไอ้คนที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นร่างโคลนของไคเดะน่าจะใช่นะครับ แล้วก็ไปฆ่าร่างต้นฉบับร่างจริง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะโดนรถชนอะไรอย่างงี้ครับ ตุ้ม แล้วก็เลยเป็นสภาพเละเป็นซอมบี้อย่างที่เห็นโดนรถชนแต่ก็ไม่ตายซะงั้น เพราะว่ามีบันทึกหนึ่งที่เราอ่านบอกว่าตอนแรกคิดว่าเขาตายไปแล้วครับ แต่หลังจากผ่านไป ครึ่งชั่วโมงหรือไงนี่แหละ อยู่ๆเธอก็ฟื้นขึ้นมา แล้วก็อาละวาดครับฆ่าทุกคนในโรงพยาบาลหมดเลย นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดซอมบี้ไอ้บ้านี้ขึ้นมาครับ แต่ว่าคนที่ถูกรถชนเนี่ยไอ้คนนี้ที่เราเล่นตอนเริ่มเนี่ย ก็ จัดการจบทุกอย่างด้วยการยิงถังน้ำมันระเบิดตุ้ม ก็คิดว่าผีน่าจะตายไปด้วยครับ แล้วไอ้นี่ก็ตายด้วยพร้อมกันตอนนั้น นั่นคือทุกอย่างของเกมนี้ มั้ง แต่จริงๆแล้วผมว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกครับ มัน เอาง่ายๆคือเนื้อเรื่องการเล่าเรื่องการดำเนินเรื่องเนี่ย มันกาวมากครับ จนผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าตัวที่เป็นผีน่าจะเป็นตัวที่โดนฆ่าตายไม่ใช่เหรอวะ แล้วถ้าตัวที่โดนฆ่าตายเป็นผี แล้วทำไมไอ้ตัวหน้าขี้โกงมันถึงกลายเป็นไอ้คนหัวแดงที่หน้าตาใสซื่อได้ อันนั้นก็ยิ่งงงไปใหญ่ครับว่าช่างมันแล้วกันครับ คือสรุปว่าในเรื่องเกมนี้กาวมากครับ และเล่นจบแล้วนี่ค่อนข้างผิดหวังครับ เพราะว่ามัน นั่นแหละอย่างที่เห็นครับ ก็เกมมันจบแบบ พลึบไปเลยอะแบบอ่ะตูยังไม่เข้าใจเลยเองจบแล้วเหรอ ไม่มีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านี้แล้วเหรอ งงมากอะคือมันจบแบบงงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะอินดี้เสมอไปนะ คืองงแบบนี้มันไม่มีความหมายอะแล้วมันไม่น่าค้นหาด้วย สรุปว่าเป็นเกมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็ต้องขอโทษที่เอาเกมแบบนี้มาเล่น ผมก็ไม่ได้เป็นคนเลือกเกมเองด้วยไงครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีคนส่งมาก็เลย เอามาเล่นครับ นั่นแหละ ก็เลยแย่หน่อย ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากๆเลย ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย เย้ เจอกันครับ